สวัสดีค่ะ ตอนเย็นๆตอนเย็นๆก็จะประมาณนี้ ก็จะมานอนอยู่รอพ่อ พ่อไป พ่อเป็น พ่อเลิกงานแล้วก็ไปเป็นไรเดอร์ แต่วันนี้วันหยุด เลยไม่ได้ไป วันนี้อยากจะมาเล่าให้ฟังเรื่อง แมงกะพรุนอ่าหอยเม่น อันตรายของเขานะ เพื่อนๆส่วนมากก็จะพอว่างๆโรงเรียนปิดเทอมหน้าโรงเรียนปิดก็จะพาลูกๆไปทะเลใช่ไหม ก็จะพาลูกๆไปเที่ยวทะเล แล้วเด็กๆเนี่ย ไปเที่ยวทะเลชอบมาก พอเขาเห็นแมงกะพรุนเนี่ยโหอย่างชอบเลยอย่างชอบเลยใช่ไหมเผลอไม่ได้ก็จะไปชอบจับ ไปชอบจับยิ่งแมงกะพรุนไฟตัวเล็กๆสีแดงๆสีม่วงอะไรประมาณนี้ ถ้าเวลาเขาไปนั่งโต้คลื่นแล้วก็จะเจอกันบ่อยๆแมงกะพรุนตัวเนี้ยเป็นพิษ แพ้ถึงตายเขาเรียกแมงกะพรุนไฟตัวเล็กๆนะสีสวย บางตัวก็สีส้มบางตัวก็สีฟ้าน้ำเงินเขียว อ่ะสีฟ้าน้ำเงินสีน้ำทะเล แล้วลักษณะเขาตัวเล็ก อันตรายแต่ยายไม่ได้บอกถึงอันตรายของมันนะคือเมื่อโดนแล้วเอามาโดนแล้วยายจะบอกวิธีแก้ วิธีแก้แก้กันยังไง แมงกะพรุนนะพื้นฐานแรกเลยนะถ้าโดนรีบไปล้างน้ำจืดเลยน้ำสะอาดเลยนะ แล้วก็ใช้น้ำส้มสายชูสมมุติว่าน้ำส้มสายชูที่นั่นไม่มี ใช้พริกน้ำส้มก็ได้นะแก้เพื่ออะไรเพื่อที่ว่า ให้มันลด ให้มันล้างพิษมันออกไปบ้างประมาณนี้แล้วรีบพาไปหาหมอแล้วนะพิษเบื้องต้นคือน้ำส้มสายชูพิษเบื้องต้นเลยนะ ให้ใช้น้ำส้มสายชู ถ้ามันไม่มีน้ำส้มสายชูบริสุทธิ์สมมติว่ายังหาไม่ได้พริกน้ำส้มก็ใช้ได้นะที่ก๋วยเตี๋ยวโอเคทนแสบร้อนหน่อยแต่รับรองว่าแสบร้อนจากพริกก๋วยเตี๋ยวนะยังไม่แสบร้อนเท่ากับพริกแมงกะพรุนนะ อ่าเด็กๆจะโดนส่วนมากอะชอบมากเลย ชอบมาก พิษแมงกะพรุนนะแก้ด้วยน้ำส้มสายชูนะเบื้องต้นนะเบื้องต้นนะ แล้วให้รีบไปหาหมอแล้วแล้วจำลักษณะที่ลูกโดนหรือที่เราโดนให้ได้ว่าลักษณะของมันเป็นยังไง หมอก็จะได้แก้พิษพวกสัตว์พวกนี้ถูกเพราะว่าหมอโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆทะเลเขาจะรู้ เขาจะรู้นะว่าพิษตัวนี้เป็นยังไงยังไงหมอหมอที่ใกล้ๆทะเลโรงพยาบาลคลินิกที่ใกล้ทะเลก็จะรู้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือ หอยเม่น หอยเม่นเวลาเราไปดำน้ำอ่ะเวลาเราไปดำน้ำหรือเราเดินตามชายหาดเพราะเราเดินตามชายหาดเนี่ย มันจะใส่รองเท้าไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันเป็นทรายแล้วมันติดรองเท้าแต่มันเดินยากไงก็จะเดินถอดรองเท้ากัน ทีนี้ตามโขดหินต่างๆอ่ะเราจะไปเหยียบหอยเม่น เราไปเหยียบหอยเม่นแล้วพอเหยียบหอยเม่นแล้วมันจะหักเลยนะเพราะมันเป็นหินปูนไงหอยเม่นนี่มันเป็นหนามแหลมๆรอบตัวเลยมันจะเป็นหินปูนจะปวดมากเลยแล้วเหมือนหนามตำอ่ะ วิธีแก้ง่ายๆก็คือใช้น้ำส้มสายชูเหมือนกันแล้วก็หาอะไรไม่ได้ใช่ไหมเอาอะไรที่มันแบนๆทุบ ทุบเพื่อที่จะให้มันแหลกไงค่อยๆทุบไป น้ำส้มสายชูก็แก้ได้ แล้วก็ใช้หินใช้เพราะมันเป็นหินปูนใช่ไหมเราก็ใช้น้ำส้มสายชูเข้าไปละลาย ก็จะช่วยได้ก็บรรเทาปวดไปได้ระดับหนึ่ง ถ้าคุณใช้เข็มเคีย มันยิ่งปวดไง ไม่นั้นก็มันไม่ปวดเหมือนแมงกะพรุนนะมันไม่แสบร้อนแต่มันรู้สึกปวดปวดเหมือนอารมณ์อะไรตาม พอไว้สักคืนเราไม่ต้องไปทายาแก้อักเสบนะ ตรงนั้นมันก็จะบวมขึ้นแล้วเราประคบด้วยน้ำร้อนอ่ะอ่ะแล้วค่อยๆบีบมันก็จะออกมา มันก็จะมันก็จะปนนะแล้วมันก็จะออกมานี่คือการแก้พิษเบื้องต้นนะ หอยเม่นแมงกะพรุนแก้พิษกันแบบนี้น้ำส้มสายชูเอาล้างด้วยน้ำส้มสายชู หอยเม่นก็เหมือนกันใช้รองเท้ายายส่วนมากถ้ายายโดนนะถ้ายายโดนนะยายก็จะใช้รองเท้าอ่ะ ทุบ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 มันก็จะแหลกแล้วมันก็จะหักแล้วมันก็ละเอียดแล้วเราใช้น้ำส้มสายชูล้างนะมันก็จะเปื่อยออกมาประมาณนี้เพราะว่าหนามหอยเม่นมันเป็นหินปูนไง มันก็จะละลายได้ในน้ำส้มสายชู นี่คือวิธีแก้พิษเบื้องต้นนะยายมาเล่าให้ฟัง แมงกะพรุนก็น้ำส้มสายชู หอยเม่นก็ล้างด้วยน้ำส้มสายชู แล้วใช้อะไรแบนๆน่ะ แบนๆขวดน้ำหรืออะไรก็ได้ที่ไม่มีน้ำหนักมากแล้วทุบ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  แล้วล้างด้วยน้ำส้มสายชูจะทำให้นิ่มขึ้นแล้วพอรุ่งเช้าถ้ามันไม่อักเสบนะ หรือมันอักเสบนิดๆพอเจ็บๆอ่ะ เราใช้น้ำร้อนประคบแล้วก็ค่อยๆรีดรีดรีดใช้ ใช้มีดเล็กๆอ่ะถูถูถูค่อยๆถูเดี๋ยวมันก็จะค่อยหลุดมา มันจะค่อยๆหลุดมา นี่คืออาการเบื้องต้นถ้าเราโดนหอยเม่นหรือแมงกะพรุน หอยเม่นในแค่เจ็บปวดทรมานนะมันไม่มีพิษ ละลายได้ด้วยน้ำส้มสายชูละลายเองได้ หรือจะหรือจะมีวิธีเอาหนามออกก็หายหอยเม่นแต่ว่าถ้าแมงกะพรุนนี่แสบร้อนมากให้รีบล้างด้วยน้ำจืดแล้วล้างราดด้วยน้ำส้มสายชูแล้วรีบไปหาหมอเลยโดยเร็วเลยนะ น้ำส้มสายชูมีประโยชน์ถ้าไปทะเลพกเป็นขวดเล็กๆไว้ก็ได้เผื่อไปเจอแมงกะพรุน เข้ามันแก้พิษเบื้องต้นได้จำไว้นะน้ำส้มสายชูแก้พิษเบื้องต้นของแมงกะพรุนได้ แมงกะพรุนตัวเล็กๆแบบแมงกะพรุนไฟอย่าไปถูกเขาล่ะอย่าไปจับเขาล่ะ ถึงตายเลยนะถึงตายเลยแพ้ถึงตายเลยนะ แล้วแมงกะพรุนลอดช่องก็มันก็คันแสบเหมือนกับโดน เหมือนกับโดนกดอะไรกัดสักอย่างนึงประมาณนี้อย่าลืมน้ำส้มสายชูไปทะเลอย่าลืมน้ำส้มสายชู